มื้อนี้หมอลำอามกับไมตรีมาทำอะไรก็
ดูเด้อให้ลูกหลาน
มาถ่ายทำวิดีโ
วันนี้มาถ่ายท
วิดีโอ
อกราบขอพรพระธาตุทองหลาง
อืมขอพร ขน้อย
แม่น
อืม
ำผู้ขาบ่ฮู้ได้ว่าแน่
ปลื้มปิมใจไหมที่มานี่
รู้สึกดีใจมาก ๆ เลย
อืม
เกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิตเพิ่งเคยมาเจอ อะไรที่สวยงามและของเก่าๆโบราณแบบนี้เลย
อืม สาธุสาธุ
ผู้ขาคนอุบลเองผู้ขาก็บ่ฮู้ว่ามีจั่งซี้เดะ
ค่ะ มันเพราะว่ามันแตกแยกออกจากเอ่อเขาพนมรุ้งจากบุรีรัมย์ก็มาไอ้อยู่ปราสาทบ้านเบญอยู่อันนี้ปราสาทบ้านเบญอยู่หนองอุ่ม
ครับ
ก็โด่งดังอยู่เป็นวัฒนธรรมเก่าแก่ก็เลยอนุรักษ์ไว้
ผู้ขาก็หัวแต่ฮู้มาตั้งแต่ว่าจักเที่ยเที่ยวจนทางแสนเดชนี่ก็บ่ฮู้ว่ามีจั่งซี้
ก็ มีบุญนำเพิ่น
มีบุญได้มา
สาธุขนลุกเลย
สาธุครับ
สาธุ
ผลบุญ
อืมอ่าหมอลำโดเดโชพลเป็นจั่งใดน้อมากราบไหว้เพิ่นมีความ
ครับ ก็มีความประทับใจพอสมควรนะครับ
ปลื้มปิ
ก็
อืม
ก็ยังมีความศิลปะที่งดงามยังคงไว้อยู่นะครับ
ค่ะสา สวยเนาะค่ะเนาะ คงไว้เนาะประทับอุ๊ยก็เก่าแก่มาโดนนานแล้วเดะ
เพราะว่าศิลปะนี้มันเป็นศิลปะ
ที่
ขอม
ของขอมพวกอันขอมเนาะบุรีรัมย์เนาะ
นะครับ ในยุคเดียวกันกับเขาพนมรุ้ง
ค่ะ
ปราสาทนครวัดนครธม คันประเทศลาวก็วัดพระ
เอาลองเติมเขียนมันกันนะอาจารย์
อืม
หรือมีอีกที่หนึ่งว่าเป็นเทวาลัย
ประมาณเท่าใดนี่
เทวาลัย
บ่
พุท
กี่ไร่
ธ
ที่ประมาณสิบหกทศวรรษทศวรรษหนึ่งนี่มีทศวรรษนี่มีสิบเป็นสิบปีบ่
ค่ะ
ทศ
ประมาณร้อยสอง
ศตวรรษ
จักกี่ปี
พุทธะดิ
พุทธะ
พุทธศตวรรษ
ศตวรรษ
ที่ 16 ภายหลัง
หกหกไร่สามงาน
อืม
จากการ
หลายหลายร้อย
สถาปนา
หลายร้อยปี
ค่ะ
ปราสาทพระวิหารในพุทธศตวรรษที่สองที่
อืม
15 ซึ่ง
อืม
สิบหกบ่
เป็นช่วงเวลาที่ดินแดน
ค่ะ อัน
อีสานตอนใต้บริเวณลำน้ำ
มัน
ม่วนบ่ค่ะ
มูล
มันมันสิอยู่ในช่วงช่วงที่ว่าขอมขอบบ้านเมืองเรา
ได้
แม่นค่ะ
ผนวกเข้าเป็นดิน
แต่กี้
แยกแต่แยกออกมาของอันปราสาทบ้านเบญนะค่ะ
แดน หนึ่งของอาณาจักรเขมร
แม่น
อาค่ะ
ป้าดแต่สมัยเฮา
เป็นช่วงที่อารยธรรมของขอมมันเยอะ
ที่เราอยู่
แม่น
มากตอนนั้น
เขมร
ใช่ ตอนนั้นเขาก็อนุรักษ์ไว้ เขาก็ไล่ขอมหนีอืม
อืม
ลเฮา
นี่ยศ
เฮาก็เลยมา มาแย่ที่เขา
ดินแดนลุ่มน้ำมูล
อืม
ได้ผนวกเข้าไปเป็นดินแดนส่วนหนึ่งของอาณาจักรเขมร
คือมันเป็นช่วงของเพิ่นอยู่แล้วนะแนวนั้น
สวยงามมากเด้อค่ะ อันนี้
แต่ว่าปราสาท
หมอลำหยุดตอนนั้นยายโบมาตอนนั้นมีมีดอกสีขาวห่วงเหี่ยอยู่ที่อยู่นี่
บอก
อืม
มันเป็นดอกแคอ้าวหรือเปล่า
แม่นน่าจะใช่ ถ้าถ้าจำได้ ถ้าจำ
นั่นต้นดอกแคอ้าว
ใช่ สีขาวเด้ฮะ
อาจ้า
ไปลง YouTube หรือของได้ลูก.